เรากำลังจะพาทุกคนเดินทางครับจากท่าแขกไป บ้านทอกนายอนะครับหรือท่าฝรั่งนะสถานที่ ท่องเที่ยวพักผ่อน เล่นน้ำที่ได้รับความ นิยมที่สุดแล้วของ คำม่วนนะของท่าแขกนะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาท่าฝรั่ง วังสีครามแต่ถ้าเป็นคนลาวก็จะไปบ้านทอกนายอซึ่งเป็น สถานที่ที่แบบ พักผ่อนนะเล่นน้ำอยู่ใน เขาเรียกอะไรนะในหมู่บ้านทางเดียวกันเลยครับกับท่าฝรั่งนะ เลยจากท่าฝรั่งไปประมาณสัก1 กิโลเนาะ เดี๋ยวไปติดตามครับตอนนี้ผมออกมาจาก เมืองท่าแขกนะครับ โดยใช้เส้นทาง ท่าแขกยมราชนะ ขับง่ายๆเลยตรงอย่างเดียว จากวงเวียน เมืองท่าแขกนะวงเวียนท่าแขกอะหรือว่าจาก สามแยกหลักเมืองก็ตามคือขับตรงอย่างเดียวเลย จากสามแยกหลักเมืองอะตรงมาก็เจอวงเวียนวงเวียนก็ตรงอีก ตรงมาเจอสี่แยก ที่จะไปสะพานมิตรภาพเราก็ตรงครับ นะไม่ต้องเลี้ยวไหนแล้วก็ตรงมาก็จะเจอเส้นทางตรงนี้นะครับ จากท่าแขกใช้เวลาประมาณสัก15 นาทีครับก็ถึงละ นะ ข้างทางนี้ก็จะมีร้านแตงโมครับ วันนี้อากาศร้อนมาก แต่ น้อยกว่าปักเซนะปักเซร้อนกว่านะ แสงนี่อย่างจ้าเลย ถนนก็อย่างที่เห็นครับเพราะรถใหญ่รถบรรทุกรถ พ่วงเนี่ยจะใช้เส้นทางนี้เยอะ ผมเองไม่ได้เตรียมขายาวไม่ได้เตรียม ปลอกแขนมาด้วยนะ ไหม้กันเลยทีเดียวนะงานนี้เพื่อคุณผู้ชม FC แล้ว ไม่ท้อไม่หวั่นไหว ยาวไปครับ น้องน่าจะรถล้มนะครับ ใช่หรือเปล่า เมาหรือเปล่า ไม่รู้นะแต่ไม่เป็นไรมากครับ ลุกขึ้นมายกรถได้อยู่ นี่ร้านแตงโมเต็มเลย วันนี้เราเดินทางด้วยคลิก 125i นะครับ จากร้าน มีไซรถเช่าร้านประจำ ที่เจ้าของร้านใจดีใจดีเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ของพวกเราเลย ยูทูบเบอร์หรือว่า creator ฝั่งไทยนะที่ ข้ามมาถ่ายคลิปฝั่งลาวฝั่งท่าแขกฝั่งคำม่วน ทุกคนใช้บริการร้านนี้ทุกคนเลยครับเพราะว่า มั่นใจแล้วก็ในประสิทธิภาพของรถที่คัดมา รถดีทุกคัน และก็ที่สำคัญมากไปกว่ารถที่ดีก็คือเจ้าของร้านใจดีใจดีมากครับ แบบรถแรกแจกแถมสุดๆเช่า10 วันคิดเงินแค่7 วัน 8 วันแบบเนี้ยบางทีนะ ลดให้ตลอด ใจดีมากนะ แต่ทุกครั้งเนี่ยผมจะใช้เวฟนะครั้งนี้ใช้คลิกเพราะเนื่องจากว่า รอบนี้ผมจะ ขับขึ้น เมือง หลักซาวนะครับบริคำไซนะเมืองคำเกิด หลักซาวบริคำไซนะครับ แต่จริงๆเวฟก็เอาอยู่แต่ผมอยากทำเวลาเพราะว่ารอบนี้มามีเวลาน้อยครับ รถใหญ่เยอะครับเส้นนี้ ถนนก็ ไม่ค่อยสม่ำเสมอด้วยต้องระมัดระวัง โอ้โห เอาเรื่องเลยเฮ้ย นี่ครับแล้วก็มาถึงแล้วครับท่าฝรั่งวังสีคาม แล้วก็เป็นที่เดียวกับหมู่บ้านที่เราจะไปก็คือบ้านทอกนายอด้วยนะครับ ร้อนแบบนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่านะ แต่มันเป็นวันธรรมดาครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่บอกเลยว่าแน่นปัก โอ้โห ถึงแล้วครับท่าฝรั่ง เงียบนะวันนี้ท่าฝรั่ง ไม่มีคนเลย นี่ให้ดูนะท่าฝรั่ง เราก็ขับเลยจากตรงนี้ไปครับเดี๋ยวก็จะเจอ แหล่งเล่นน้ำที่วัยรุ่นลาว ท่าแขกคำม่วนเขา นิยมมาเล่นกันนะมาทอกนายอ แต่ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่านะวันนี้มันเป็นวันธรรมดา วันอังคารด้วย ถ้าจะมีก็ต้องมีช่วงเย็นๆนะครับบ่ายๆเย็นๆเลิกเรียนนะ ช่วงเวลาแบบนี้ส่วนใหญ่ก็ จะไปโรงเรียนไปอะไรกันหรือไม่ก็ ทำไร่ทำอะไรกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีคนหรือเปล่า หนทางก็ถนนก็อย่างที่เห็นครับก็โอเคอยู่นะ แต่หน้าฝนนี้ก็น่าจะ ลำบากหน่อย นี่ครับตรงไปนี่ก็คือหมู่บ้านนะแต่เราทางที่จะไปเล่นน้ำเนี่ยเลี้ยวซ้าย นี่ โอ้ยนี่เขาปูหินละ คือ ก่อนหน้านี้ตรงนี้นี่เละมากเลยนะ โอ้โหปูหินก็ ไม่แน่นนะ <laughs> ต้องระวังหน่อย คือเขาก็ต้องทำทางให้ดีนะบริการลูกค้าเพราะลูกค้ามากันหลายมากนะตรงนี้ โอ้โหอันตรายอันตราย คือเขาเทอย่างเดียวนะเขาไม่ได้บดนะดังนั้น มันก็จะแบบ ตะกุยแบบนี้อันตรายนะ คนใช้ได้ว่ะมีคนอยู่ เออ เดี๋ยวเราจะไปตรงร้านประจำแล้วนะ โอ้มีคนเล่นน้ำอยู่ โอ้โห เฮ้ยคนเยอะคนเยอะโอ้ใช้ได้ใช้ได้ คนใช้ได้อยู่นะคนเยอะอยู่นะ โอ้นี่ครับที่นี่คือบ้านทอกนายอครับทุกคนกับเส้นทางเดินทางนะ ขอบคุณติดตามครับ